สวัสดีครับทุกคน วันนี้ฮะ มีคนหนึ่งเขาคอมเมนต์มา ใน YouTube บอกว่าอยากให้ผมสอน bunny hop โอเคฮะ bunny hop มันเป็น basic ที่นักปั่นจักรยานทุกคนควรจะมี เพราะเราต้องใช้กัน เดี๋ยวเราจะให้ดูตัวอย่างของการ bunny hop นะฮะ ว่าเราใช้ทำอะไรได้บ้าง มีหลายเหตุการณ์ที่เราต้องใช้ และเดี๋ยววันนี้เราจะมาสอนการทำ bunny hop ฮะ เริ่มจาก baby step คือแบบมันเดินแบบเด็กน้อย ค่อยๆไปทีละนิดทีละนิดทีละนิดแล้วค่อย ดึงรถให้ขึ้นทั้งสองอัน โอ้ย ติดตูด เออ นี่ก็ช่างสรรหาสถานที่จริงๆ bunny hop ฮะ ครั้งแรกเลยคือ หนึ่ง step แรกเราต้อง ดึง เฮ้ยเราต้องแบบ ย่อก้นลงอ่ะ ฟึบ แล้วก็ดึงมาข้างหลัง เหมือนเราทำเป็นรูปตัว เหมือนเราใช้ตูดเราวาดเป็นรูปตัว L สังเกตนะฮะ มาแบบนี้ แล้วก็ดึง พอเราดึงมาข้างหลังเสร็จ มือเราตึงเห็นไหม มือเราตึงฮะ แล้วมันก็จะดึงล้อหน้าให้ลอยขึ้น นี่คือ step แรก เพื่อการซ้อมที่ดีฮะ เราควรจะ mark จุดไว้จุดหนึ่ง ในที่นี้ผมใช้เส้นตรงนี้ เป็น mark จุดให้ดึงให้ล้อหน้ามันข้าม เป็น step ที่หนึ่ง เห็นไหมว่าพอ เราดึงตูดเราลง แล้ววาดมาข้างหลังอ่ะ ดึงมาข้างหลัง แขนเราจะตึง พอตึงเสร็จมันจะดึงล้อหน้าให้เราลอยขึ้นฮะ นี่คือ step ที่หนึ่ง step ที่สอง ตอนที่ล้อหน้ามันยกแบบนี้ใช่ไหม อ้าว เบรกหลังไม่อยู่ <laughs> เบรกหลังหาย แบบเนี้ย พอเราอยู่แบบนี้เสร็จ เรา ดีดตัวเราขึ้นฮะ เราแบบจากที่เราย่อมาใช่ไหม พอดึงมาเสร็จเราดีดตัวเราขึ้น ดีดตัวเรา พอเราขึ้นนะ มันจะมีโมเมนตัมจากรถเนี่ยฮะ มาพอเรามาแบบนี้เสร็จปุ๊บ พอเราดีดตัวเราขึ้น มันทำให้ ล้อหลังมันขึ้นตาม คล้ายๆ คล้ายๆเราช่วยด้วย ใช้ล้อในการ ใช้ขาในการช่วยอยู่เนี่ย เห็นไหม สังเกตข้อเท้า เหมือนแบบเรา แหงกลงนิดนึงแล้วก็ ดึง ดึงรถมาด้วยนี่คือจังหวะที่เราหลังจากเราดีดตัวขึ้นไปแล้วเราย่อขา ย่อขาเพื่อที่จะให้ให้รถมันขึ้นตาม เราไม่ใช่ว่าเรา เราแบบเอาดึง ขึ้นทั้งคันนะ ไม่ใช่ฮะถ้าเราดึงขึ้นทั้งคันนี้มันไม่ใช่ bunny hop เดี๋ยวจะทำให้ดูตัวอย่างที่ถูกต้องหนึ่งแล้วก็ตัวอย่างที่ไม่ถูกหนึ่ง ที่ถูกต้อง ตัวอย่างที่ไม่ถูก มือใหม่หลายคนฮะ เขาจะดึงเขาใส่คลีทใช่ไหมเขาจะดึงขึ้นทางรถอ่ะซึ่งมันไม่ถูกต้องเลยแต่ผมเนี่ยมันเป็นบันไดแฟลต มันเลยต้องดึงตามจังหวะ ดึงล้อหน้าขึ้น แล้วก็ดีดตัวเราขึ้นหลังจากนั้น เราก็ต้องงอขาเราตาม ตอนที่งอขาเราผลักรถไปข้างหน้าด้วย มันจะเป็นแบบจังหวะแบบ ดึงตัวไปข้างหลัง ดีดตัวขึ้นแล้วก็งอขามันก็ขึ้น แล้วจากนั้นก็ผลักแฮนด์ไปข้างหน้าด้วย เคล็ดลับในการโดดของเรานะฮะ ยิ่งเราดึงล้อหน้าได้สูงเท่าไหร่ เวลาเราดีดตัวขึ้นแล้วก็ผลักแฮนด์ไปข้างหน้า มันจะทำให้เราโดดขึ้นสูงเท่านั้น สมมติถ้าเราล้อหน้าขึ้นแค่นี้ ก็โดดแค่นี้ถ้าเราดึงขึ้นสูงเยอะก็แบบผลัก แต่ตอนนี้ผมเจ็บหัวไหล่ครับไม่ไม่สามารถดึงได้เยอะเหมือนแต่ก่อน แต่ก่อนผมโดดได้โดดได้สูงประมาณ เกือบเท่าล้อ แต่ว่าตอนนี้คือ จากอุบัติเหตุรถล้มฮะแล้วมันปวดเดี๋ยวจะ พยายามทำเท่าที่ได้ ถ้าเราดึงน้อยก็โดดได้น้อย เพื่อให้ฝีมือเราพัฒนานะครับ จากที่เรา เอาเส้นไว้ใช่ไหม ในการมาร์กจุดที่เราขึ้นต่อไปอ่ะถ้าให้ดีคือเราควรจะหาอะไรมาวางไว้ ไม่อยาก เบรกหลังก็พังใช้ได้แค่เบรกหน้า เทคนิคไม่มากครับ เหมือนเดิม ถ้าแบบปกติ ย่อ วาดตูดมาข้างหลังรูปตัว L ดึงให้ล้อหน้ามันยกพอหน้ายกเสร็จแล้วก็ดีดตัวเราขึ้น พอดีดตัวเราขึ้นเสร็จฟึบ เราย่อขาเพื่อที่จะให้รถมันตามเราขึ้นมา ย่อขาก็พร้อมกับผลักมือไปข้างหน้า พอเราผลักมือไปข้างหน้าใช่ไหมเราดีดผลักมือไปข้างหน้าทำให้ล้อหลัง มันตามมาแบบเนี้ย วืบเนี่ยผลักไปอ่ะเหมือนมันเป็นจุดหมุนอยู่ตรงเนี้ย เดี๋ยวไปลองกันฮะ ง่ายๆเราจะพาดูตัวอย่าง ว่า ใช้ในโอกาสไหนบ้างบอกเลย ข้ามหลุม ขึ้นฟุตบาทลงฟุตบาทข้ามขอนไม้ที่อยู่ในป่าหรือว่าข้ามหมาที่มันนอนหลับอยู่หรือว่าที่มันตายโดนรถเหยียบอะไรเงี้ยเป็นเหตุที่แบบ มันจวนตัวละเราแบบเบรกไม่ทันคือแบบดึงขึ้นเลย โอเค ท่าดา ก็ ที่จริงอาจจะทำตัวอย่าง bunny hop ที่อยู่ในเมืองฮะให้แบบ ขึ้นฟุตบาทมั่งข้ามร่องน้ำมั่งอะไรมั่งแต่ว่า มันก็ ปั่นไปคนเดียวแล้วมันไม่มีคนถ่ายให้ ขี้เกียจวางกล้องก็เลยมาที่สนามเลย แล้วเดี๋ยวต่อไปฮะจะทำ จะ take ตัวคล้ายๆ bunny hop อะแต่ว่าขึ้นเนิน ขึ้นเนินฮะมันก็การโดดเนินอะคล้ายๆ แล้วก็แบบ แทนที่จะเอาตูดมาข้างหลังแบบนี้ใช่ไหมเราแค่แบบ compress ตัวเราลงกับ กับพื้นอะแล้วก็ค่อยๆยืดขึ้นฟืบหลักการตอนขึ้นอะเหมือน bunny hop เลยฮะเดี๋ยวจะลอง ลองทำให้ดู ดูว่าจะทำ slow motion ได้ไหมเดี๋ยวรอดูฮะ เดี๋ยวจะลองที่เนินน้อยนี่ก่อนนะครับ การแบบกดรถตัวเราลงอะ พอถึงตรงนี้ก็คือ โหลดตัวเราลง แล้วก็พอถึงปลายเนินแล้วก็ดึงหน้าขึ้นชุบ มือเราก่อนดึง จากนั้นก็ ย่อขา ย่อขาเพื่อที่จะให้มันขึ้นสูง อันนี้เนินน้อยใช้หลักการเดียวกันเลย เดี๋ยวเราไปดูเนินใหญ่กันดีกว่า ตรงนี้เนินมันชันนะครับเห็นไหมว่าเนินมันชันแล้วก็กดตัวจากตรง ที่เป็นข้างล่างอ่ะจากตรงนู้นมา กดมาฟื้บแล้วก็ ดึงขึ้น เนินชันก็จะไม่ค่อยดึงมากแล้วเดี๋ยวจะพาไปดูตัวอย่างของการดึงเยอะตอนนี้คือแบบแค่ดึงขึ้นธรรมดา ไม่ค่อยได้ดึงแขนดึงขาเท่าไหร่เลยเพราะหน้าเนินพาเราขึ้น เล่นท่าดีกว่า แต่ถึงยังไงเราก็ต้อง ดึงหน้าช่วยนะไม่งั้น ด้วยความเร็วแล้วก็หน้าเนินขนาดนี้ ถ้าเราไม่ดึงหน้าคือหน้ามันจะตก แล้วท้ายมันก็จะดีดทำให้เรา โอ ที บี อ่ะเขาเรียกอะไรวะ Over the bar ตีลังกาม้วนหน้าครับ เดี๋ยวไปดูเนินที่มันต้องดึงเยอะๆดีกว่า นี่ฮะเนินนี้มันเป็น racing หน่อย มันจะไม่ชันมันจะไม่ชันเหมือนเมื่อกี้แต่ว่า ถ้าเราอยากโดดให้ผ่านเราก็ต้องแบบ ดึงหนักๆเลยอันนี้ดึงแบบเหมือน bunny hop เลยเดี๋ยวเราดูว่าจะทำ slow motion ได้ไหม เดี๋ยวจะพยายามดึงเยอะๆครับ ดึงหน้าขึ้นไม่ใช่แค่ดึงธรรมดานะฮะเราต้อง กดตัวเราลงไปด้วย กดตัวเราลงเพื่อที่จะ เพื่อที่จะมี มีพื้นที่ในการดึงขึ้น ถ้าเรายืนอยู่เฉยๆแล้วแบบดึงขึ้นเฉยๆอ่ะ มันก็ขึ้นได้นิดเดียว เหมือนกับที่เรา bunny hop อ่ะที่เราต้อง มีที่ว่างระหว่างก้นกับเบาะเยอะๆเพื่อเราจะย่อลง ย่อลงเพื่อที่จะ มีพื้นที่ในการคืนตัวขึ้น อันนี้เหมือนกัน ย่อลง ถึงแม้ไม่ต้องสไลด์ตูดไปข้างหลังอ่ะก็คือย่อลงเพื่อที่จะ ดึงรถขึ้น ทุก อย่างเราต้องฝึกฝน มันจะได้ โอ้ย เข้าหน้าพอดีเป๊ะ เราต้องฝึกฝนฮะ เพื่อที่จะ เกิดความ เคยชิน เกิดความชำนาญ แล้วเราก็จะใช้ท่านั้นได้แบบ ง่ายๆเลย อย่าลืม ไปหากันได้นะฮะ bunny hop ง่ายๆ จะไปถึงโดดเนินได้ไงวะ <laughs> โอเค ถือว่ามันเป็นการพื้นฐานมาโดดเนินนั่นแหละ แต่ว่าน่าจะไปสอบ manual ดึงยาวๆเลย ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กันด้วยนะครับ มีอะไรแนะนำหรือว่าต้องการอะไรอีกก็เม้นมาได้เหมือนกับ คนก่อนหน้านี้ที่ว่าขอให้ สอน bunny hop โอเค see you next time แล้วเจอกันใหม่ Too faster.